บ้านชนเผ่าตะเลียง บ้านแต่สมัยโบราณ อ่ายังอนุรักษ์ไว้ให้ลูกได้หลานได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ที่เมืองดากจึงแขวงเซกองเด้อครับ ตอนนี้บัวเงินอยู่จุดสูงสุดก็แม่นจุดชมวิวอยู่เมืองดากจึงแขวงเซกองพี่น้องเอ้ยกาเฮ็ดคล้ายๆคือกับ หูบคนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆเด้อครับ อยู่ เมืองดากจึงแขวงเซกอง อากาศหนาวหนาวอยู่พี่ ตอนนี้แม่นสิพาไป เลาะตลาด เมืองดากจึงแขวงเซกองหาซื้อข้าวซื้ออาหารมากินข้าวเช้าก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วจั่งสิ ลุยต่อ สิหา เนี่ยมาเติมพลังก่อนพี่น้อง อ่าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็กินข้าวซื้อมาถือมาแต่เฮือนแต่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สิพาไปเลาะตลาดเมืองดากจึงก่อนพี่น้องเนาะ อ่า อากาศหนาวหนาวเช้ามื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิมี คนมาขายเครื่องขายของหรือบ่พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับตลาดซุ่มส้นเมืองดากจึงแขวงเซกอง เป้ ครับ ตลาดซุ่มส้นเมืองดากจึงแขวงเซกองป้าพี่น้องเอ้ย ผักป่าอาหารสดพี่น้องเนาะ อ่าครั้งแรกของเฮาที่ได้มาทางพี่เด้พี่น้องเนาะ อ่าอยู่แคมป์สร้างเลยเด้อครับพี่น้องเนาะ มาทางแขวงเซกอง ทางเมื่อเวียดนามเนาะ ตลาดเดี๋ยวหาซื้อข้าวก่อน เออ ผักป่าอาหารเช้าเนาะ ครั้งแรกเด้อครับที่ได้มาทางพี่ เออ สำบายดีเด้อ ที่หาซื้อข้าวซื้อน้ำนี่ อยู่ไส เออเนาะ หลายคักเนาะ ได้ก็ไปทางนั้นก็ได้นะ เออ พี่น้องเอ้ยผักสดผักสดอ่าพี่น้อง เออพี่น้องเอ้ย กระเจรถเขายังอยู่รถแต่ว่า บ่ทันเอาเข้า เรื่องกระเจ เดี๋ยวเอากระเจก่อนครับพี่น้องเอ้ย เออไก่ สำบายดี โอ้ไงไงเวียดนะโอ้คือคนลาวเนาะ คือลาว ซื้อข้าวแล้วบ่ ซื้อซื้อเท่าไรเพื่อจะซื้อข้าว
สามสิบข้าวก็สามสิบเป็นหกสิบ
อ่าตลาด อาหารการกิน ข้าวผู้ใดเนี่ย เบิดเบิดเลยบ่ โอ้ อ่า เท่าไรเบิดนั่น หกสิบอ๋อเดี๋ยวเราออกให้เพิ่นเนาะไป ไปไปโอ้ พี่น้องเวียดนามเนาะคือคนลาวลาว ลาววะคือคนเวียดแท้
ซื้อเครื่องแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าโดยโดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิออกเดินทางต่อพี่น้องแวะตลาดสัวข้าว เดี๋ยวสิ ออกไปทางดัก ตะออกก่อนเอาออกจากตลาดเมืองดากจึงแล้วพี่น้อง เออ อากาศหนาวหนาวอยู่พี่ มามื้อแรกมื้อวานเนี่ย บ่กล้าอาบพี่น้องเนาะ เออทุ มันโหดว่ามันหนาวแห้ง นี่แหละ เมืองดากจึงแขวงเซกอง พี่น้องเนาะ กา บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง เนาะ อ่าบรรยากาศยามเช้าๆเดี๋ยวสิออกทัวร์ กินข้าวแล้วก็สิ ไปต่อพี่น้อง อากาศหนาว หนาวแห้ง หนาวอีหลีเนาะจุดข้างสั่นเด้ น้องเอ้ย เออ อยู่พี่มีแต่คนเวียดหลายเนาะ ว้าบรรทุกมาอีกแล้วพี่น้องเว้ย รถใหญ่เบื่อเด้ มาทางนี่เห็นแต่รถบรรทุก ต้นรถรถบรรทุกนะ รถบรรทุกนี่นะทางเพเนาะนี่คือบรรยากาศยามเช้าอยู่เมืองดากจึงแขวงเซกองเด้อครับเดี๋ยวสิขึ้นไปถึงจุดชมวิวเออขึ้นไปทางจุดชมวิวอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องเออพอดีแล้วที่ไปกินข้าวเอาแห้งอยู่ถึงจุดชมวิวอยู่ถึงพี่น้องเนาะบนได้ทางเข้านี่บ่เออเป็นว่าจุดชมวิวทางเมืองเซกองเด้อครับเออทางแขวงเซกองเมืองดากจึงอ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิขึ้นไปทั้งเทิงเนาะไปเบิ่งจุดชมวิวบรรยากาศยามเช้าพี่น้องว่ามันสิมีขนาดมากินข้าวกินน้ำเอาแห้งแล้วก็ออกเดินทางต่อครับพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปถึงเลยวะอ่าพี่น้องเอ้ยก็มีเหือนอนุรักษ์แบบสมัยเก่าสมัยก่อนอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ทางสันแห้งเขาสิขึ้นได้บ่รถข่อยโอ้เนาะฝั่งนี่ก็มีน้ำโอ้บ่อนนี่เนาะเขาเจ้าตั้นเป็นแบบเขื่อนตั้นเฮ็ดไว้คือกับเขื่อนเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องที่เมืองดากจึงแขวงเซกองเด้อครับอากาศหนาวหนาวพี่น้องช่วงนี้เห็นบ่มีหมอกพี่น้องเอ้ยยามเช้าเนาะมามื้อวานนี่ก็เกือบสิบ่อาบน้ำพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามามื้อนี้จังอาบน้ำพี่น้องนี่คือวิวบรรยากาศบ้านเมืองเนาะตัวเมืองเมืองดากจึงแขวงเซกองตอนนี้แม่นเฮาอยู่จุดสูงสุดจุดชมวิวเนาะครับอ่าสิพาเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆรอบก่อนแล้วก็จังสิพาเบิ่งเฮือนอนุรักษ์เพิ่นแต่สมัยเก่าสมัยก่อนอยู่พี่ก็ได้เห็นกังหันลมด้วยครับนี่กังหันลมตัวนี้จะใกล้ๆมอๆแน่เนาะกังหันลมพี่น้องเอ้ยอ่ากะฟังที่นี่ก็มีน้ำเนาะมีอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำที่เขาเจ้าตั้นไว้เนาะในยาม อันนี้เดือนสามเนาะเดือนสามหรือว่าเดือนมีนาเนาะพี่น้อง อ่าเขาเจ้าจะมีการแข่งขันจัดงานกีฬาแข่งเรืออยู่ ทาง เมืองดากจึงแขวงเซกองเด้อครับแต่ว่า บัวเงินกะบ่ทันเคยมาเห็นมาเบิ่งมาชมจักเทื่อพี่น้อง อ่ากะกำลัง ได้มาเป็นครั้งแรกเนาะ ในเดือน สิบเอ็ด เนาะเดือนนี้ อ่าพี่น้องเอ้ยกะเป็นแม่น้ำที่โอ้ คือสิเลิกพอสมควรเนาะ อ่า โอ้นี่คือบรรยากาศตัว ตัวเมือง เนาะในเมืองเมือง ดากจึงแขวงเซกองเนาะ ปื้อบรรยากาศหนาวหนาวเนาะครับพี่น้อง สบายดีเด้อครับพี่น้องฝั่งสปปลาวฝั่งไทยและพี่น้องเพิ่นที่อยู่ทั้งต่างประเทศพี่น้องเอกายยินดีต้อนรับ เข้าสู่ซ่องบัวเงินบ่าวลาวใต้เด้อพี่น้องเบิดสู่ขูสู่คนเด้อครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้บัวเงินอยู่จุดสูงสุดก็แม่นจุดชมวิวอยู่เมืองดากจึงแขวงเซกองพี่น้องเอ้ยและเฮาอยู่จุดจุดนี้แม่นได้ ชมเบิ่งบรรยากาศ หมู่บ้านของเขาเจ้าภายในเมืองตัวเมืองเมืองดากจึงแขวงเซกองพี่น้องเอ้ยกะโอ้ยสวยงามหลายพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ทางหลังเฮาก็แม่น เฮือนอนุรักษ์ ของ สาวบ้านเพิ่นแต่ สมัยปู่ย่าตายายแต่สมัยก่อนเด้อครับเนาะ มื้อนี้เป็นครั้งแรกของเฮาที่ได้มา ฮอดแขวงเซกองฮอดเมืองดากจึงกะสิได้เก็บภาพ บรรยากาศ ในระหว่างการเดินทางและก็หมู่บ้านต่างๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้บัวเงินจะพามาเบิ่งเฮือนอนุรักษ์แต่สมัย ปู่ย่าตายายแต่สมัยเก่าสมัยก่อนเป็นเฮือนอนุรักษ์ของชนเผ่าอยู่พี่ชนเผ่าหยังบ่าวลิด ชนเผ่าตะเลียงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าชนเผ่าตะเลียงก็คือกับทั้งเมืองสานไซก็คือกับทั้งวัดแขวงอัตตปือก็มีเนาะ อ่าแขวงอัตตปือก็มีชนเผ่าตะเลียงมาฮอดแขวงเซกองก็มีชนเผ่าตะเลียงพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามันสิเป็นจังใดว่ามันสิงามบ่พี่น้องก็ไปติดตามเบิ่งสมน้ำกันพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมามื้อวานนี่หนาวแฮงบ่มี ไผกล้าอาบน้ำเลยทั้งบ่าวน้อยบ่าวลิดทีมงานบ่กล้าอาบน้ำพี่น้องเอ้ยหนาวแฮงอยู่พี่เนาะ นี่เด้อครับเพื่อน เนาะ หลังคาเขาจะ มุงด้วยหญ้าคาแต่ว่าจะหนาเป็นพิเศษเนาะเดี๋ยวพาเบิ่งอ้อมๆฮอบก่อนแล้วจังสิ ให้เบิ่งข้างในพื้นเฮือนเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะมีอยู่สามหลังเนาะอยู่นี่มีอยู่สามหลังเฮือน สมัยเก่าสมัยก่อนเป็นเฮือนเก่าแก่เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย มันน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้เบิ่งให้ชมและก็จุดชมวิวพี่น้องเอ้ยอยู่นี่นะอ่าสิให้เบิ่ง อันนี้คือน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีเขาเจ้าแกะสลักรูปไม้ด้วยนะพี่น้องนี่กาเฮ็ดคล้ายๆคือกับหูปคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเขาเจ้าแกะสลักหูปไม้เนาะโอ้อันนี้เสื้อผ้าทรงเสื้อนี่ก็แม่นคนที่อยู่เขตนี่เขาเจ้ามาตากไว้อยู่นี่เด้อครับนี่เนาะลักษณะพื้นเฮือนเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นวงกลมจังซี่เนาะแบบหลังคาหลังคาบ้านที่เขาเจ้าเฮ็ดนะเนาะหลังคาบ้านที่วัยรุ่นสมัยนี้เขาเจ้าเฮ็ดนะเนาะอันนี้คือเฮือนอนุรักษ์ของชนเผ่าตะเลียงเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยทางพื้นเขาเจ้าจะเอาไม้ไผ่เฮ็ดแล้วก็เอาไม้ก็เอาหวายเนาะเอาหวายโค้งโค้งเป็นวงกลมเนาะอ้อมหอบพี่น้องเนาะอ่านี่อันนี้ก็คือหวายเด้พี่น้องหวายใหญ่เนาะหวายอ่าพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าจะบ่ได้ใช้เหล็กเลยเด้อเด้อครับบ่มีเหล็กเลยในบ้านหลังนี้เขาเจ้าสร้างมาสมกับว่าบ้านอนุรักษ์เด้อครับเขาเจ้าจะบ่ได้ใส่เหล็กเนาะเบิ่งทางเทิงเขาเจ้าหลังคามีแต่เขาเจ้าเอาหวายมัดเอาเบิดพี่น้องเนาะเบิ่งนะบ่มีบ่มีแบบว่าสิเอาเหล็กตะปูตอกเนาะพี่น้องเนาะจะหนาคือประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะอ่าจะหนามันหนาหนาคักกูเนาะอ่านี่แหละมาฮอดพี่ก็มาเที่ยวมาส้มได้พี่น้องเนาะอยู่เมืองดากจึงแขวงเซกองเด้อครับถ้าสิมานี่ก็ได้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็หูปทรงก็จะเป็นวงกลมเนาะเป็นกลมๆในจักหน่อยพี่น้องเนาะอ่าหูปทรงก็คือกับเฮือนอยู่บ้านตะออกใหญ่เนาะก็คือเฮายังบ่เคยไปจักเทื่อก็คล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่พี่จะมีอยู่สามหลังแต่ทรงจะคล้ายๆกันเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเนาะเขาเจ้าเอาไว้เฮ็ดเด้อครับทางในเดี๋ยวพามาเบิ่งหลังนี้อีกครับพี่น้องเนาะอ่าหลังนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดคือกันบ่ทางในเนาะครับพี่น้องอ่าเป็นบ้านอนุรักษ์หรือว่าเฮือนอนุรักษ์ของชนเผ่าตะเลี่ยงเพิ่นแต่สมัยเก่าสมัยก่อนก็แปลกดีเด้เนาะครับเขาเจ้าโค้งไว้จังซี่เนาะโค้งโอ้ยเนาะเขาเจ้าเอาไม้มาถากถากแล้วก็น่าจะเป็นไม้เนื้ออ่อนที่งอได้โค้งได้พี่น้องอ่ ข้างในมีแต่วายเด้อครับข้างในเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อเด้อครับว่าสิมี เฮือนชนเผ่า แบบนี้ที่อนุรักษ์ให้เบิ่งให้ชม อยู่ปัจจุบันนี้เนาะ ดีได้เพิ่นที่ยังเฮ็ดให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ชม เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย หนาเนาะ เขาเจ้าจะมุงหนานี่คือฝนตกลงมานี่จะบ่มีหัวเลยได้นี่ เนาะเพราะว่ามันหนาจังซี่นี่ก็คือหญ้าคาพี่น้องครับ เนาะ เขาเจ้าทำเอาหญ้าคามาเฮ็ดโอ้บนนี้แม่นร่องนูเลยนี่ โอ้ความหนาจนว่านูเฮ็ด หู้เฮ็ดหังอยู่นี่เนาะ นี่แหละครับ หมู่บ้าน จักบ้านยังบ่นี่ แม่นเมืองดากจึงเนาะพี่น้องขึ้นกับเมืองดากจึงพี่น้องเอ้ยแหนมเว้นยามเช้ามาก็มีเมฆมีหมอก อ่าพี่น้องเอ้ยหลังนี่ก็คือกันแต่หลังนี่นะเขาเจ้า บ่ฮู้ว่าแต่สมัยเก่าหรือบ่เนาะ เออพี่น้องเอ้ย เนาะฝั่งนี้ก็แม่นมัก กังหันลมเนาะ กังหันลมพี่น้องเนาะ อ่า ครั้งแรกที่เฮาได้มาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆรอบบริเวณจุดชมวิวจุดสูงสุดบ่อนนี้ก่อนเนาะ อ่าจุดสูงสุดถือว่าจุดสูงสุดที่ชมเบิ่งหมู่บ้านได้นะพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของเฮาที่ได้มาโอ้ทางหน้านี่ก็คือแบบเขื่อนเลยเนาะจะมีต้นไม้เนาะเขาเจ้าตั้นน้ำไว้เลย โอ้พี่น้องเอ้ยตายเนาะต้นไม้ตายเนาะ อ่าตันน้ำไว้โอ้มีนกอยู่ครับ นกย่าง อันนี้ก็คือกันพี่น้องเนาะ หูบทรงแต่สมัยโบราณ แต่สมัยเก่าสมัยก่อนครับ แต่สมัยเก่าสมัยก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย พูด เฮาแหนมเบิ่งข้างนอกนี่น่าจะหลายปีหลาย นี่พอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่อันนี้เกือบเกือบว่าหญ้าสิเกิดขึ้นเทิงหลังคาเลยพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ย บ่ เสาเฮือนนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดหลายเสาเด้ครับเนาะ เสาเฮือนนี่เขาเจ้าเฮ็ดหลายเสาหลายนี่ อ๋อพี่น้องเอ้ยเสากลมเนาะส่วนหลายเนาะ อ่าพี่น้อง อันนี้ก็คือคันไดเนาะหรือว่าบันไดขึ้นบ้านเนาะอ่าแบบสมัยเก่าสมัยก่อนเพิ่นน่ะจะเฮ็ดบันไดขึ้นบ้านประมาณนี้และเอาไม้มาถากถากจังซี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือข้างในเด้อครับข้างในบ้านข้างในเฮือนเขาเจ้าจะเฮ็ดประมาณนี้ครับโอ้โธ่โอ้หลังนี่แม่นเขาเจ้าเอาไม้บ่ได้เอาไม้ไผ่ได้เอาไม้แก่นหล่อนเขาเจ้าถากถากแล้วมาขึ้นมาตำไว้เนาะบนใดมันเป็นมุมแล้วก็มีไม้หลายอันหลายอันนี้มารวมโตกันเนาะคือจังซั่นเนาะอ่าเขาเจ้าจะบ่ใส่เหล็กตะปูเด้ครับใส่แต่หวายเลยปาดโธ่หวายทั้งโค้งอันนี้ก็แม่นเอาหวายมัดทั้งโค้งใหญ่ๆอันนี้ก็เฮ็ดแบบอันนี้ไม้สนิวอันนี้ก็เอาหวายเฮ็ดโอ้พี่น้องเอ้ยก็คักอีกได้เนาะครับครั้งแรกเด้อที่ได้เห็นกับตาว่าเฮือนอนุรักษ์ของเขาเจ้าเป็นจังซี่เนาะนี่โค้งนี่มีแต่หวายเบิดเด้ครับพี่น้องเนาะเฮือนอนุรักษ์ที่เมืองเซกองอ่าที่เมืองดากจึงแขวงเซกองพี่น้องเนาะอ่าเป็นเฮือนแต่สมัยโบราณเนาะสมัยแบบโบราณสมัยปู่ย่าตายายที่เพิ่นเฮ็ดแต่สมัยก่อนเขาเจ้าเฮ็ดไว้เพื่อให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ชมในปัจจุบันนี้และคนต่างบ้านแขกต่างบ้านหลานต่างเมืองเขาเจ้ามาชมมาเที่ยวแล้วก็ได้เบิ่งเฮือนของชนเผ่าตะเลียงแต่สมัยก่อนว่าเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือรูปทรงบ้านแต่สมัยโบราณเนาะแต่สมัยก่อนอ่าพี่น้องเอ้ยจุดนี้จุดชมวิวสูงสุดนี่มีอยู่สามหลังเนาะมีอยู่สามหลังอ่าพี่น้องเอ้ยมีอยู่สามหลังจุดชมวิวเนาะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่เขาเจ้าเริ่มจะเปลี่ยนแปลงเฮือนซ่านบ้านซองจะเอาสังกะสีมุงเฮ็ดหลังคาและกระเบื้องซิกแพคนะคืออย่างทางในเมืองทางไหนนั่นเนาะอ่าเขาเจ้าปุ่นเปิดพี่น้องเนาะโอ้ทางนั้นมีหมอกกลายเป็นทะเลหมอกแล้วพี่น้องเลยเนาะเปิด อ่าครั้งแรกที่ได้มาพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าสิได้มาพ้อมาพบมาเห็นอยู่นี่เนาะเคยเห็นแต่ในคลิปผู้อื่นบัดนี้มาเห็นกับคลิปเจ้าของแหละพี่น้องมาเห็นตัวจริงแล้วเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยคัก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 เนาะเบิ่งสิเอารูปภาพก่อนพี่น้องเนาะสิให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมอ่าพี่น้องเอ้ยอ่าบ้านหยังเขาเอิ้นบ่นี่บ้านดักจึงเมืองดักจึงบ่ <laughs> บ่ว่าคักหลายหลังนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับคือเฮาได้มาเนี่ยเฮาแต่เฮาบ่ออกมาเฮาก็บ่ได้เห็นสิ่งใหม่ๆพี่น้องเนาะอ่านี่แหละคือเฮือนอนุรักษ์เมืองดากจึงแขวงเซกองพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องเป็นครั้งแรกของบัวเงินที่ได้มาเบิ่งมาชมพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็เป็นน่าจะเป็นบางท่านเนาะบาง เอฟ ซี ของบัวเงินก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะคักหลายคือเฮือนอนุรักษ์แต่สมัยปู่ย่าตายายแต่สมัยโบราณเขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ชมว่าเฮือนแต่สมัยเก่าสมัยก่อนน่ะเป็นแนวใดเนาะนี่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เบิ่งให้ชมเนาะมีสามหลังอยู่พี่พี่น้องเนาะทางนี้ก็แม่นตัวเมืองเบิดพี่น้องเนาะตัวเมืองเบิดเทือนจะมีแบบว่าทันสมัยแน่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะอ่าถือว่าทางพี่เขาเจ้าก็เฮือนซ่านบานซองหลังบักใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณขอบใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย